สวัสดีนะคะ สวัสดีเช้าวันอาทิตย์นะคะ เช้าวันอาทิตย์ ก็ออกมารอใส่บาตรเหมือนเดิม ไม่มีกับข้าวและขนมใส่นะคะ เพราะว่าเงินมีน้อย หรือเรียกว่าเงินไม่มีซื้อกับข้าวนั่นแหละค่ะ ก็เลยใส่ข้าวสวยโรยเกลือนะคะ เราตั้งใจใส่ มีอะไรเราก็ใส่แบบนั้นนะคะ ก็มีพี่ข้าวปั้นออกมาใส่บาตร แล้วก็เจ้าเกินนะหมาของคนข้างบ้านนะคะ หมาของคนข้างบ้าน แล้วก็ในตัวนู้นบนกองไม้นู่นก็หมาของคนข้างบ้านนะคะ นู่นหลวงพ่อท่านเดินมาแล้วนะคะ เดี๋ยวรอรับพรด้วยกันนะคะ ฟังเสียงนกร้องไปด้วยนะคะ วันนี้มีหมอกนะคะ มีหมอกลง บางๆ จางๆ อากาศเย็นๆนะคะ อากาศเย็นๆ ชีวิตของวิถีชีวิตชาวบ้านชนบทนะคะ ก็ส่วนใหญ่ก็จะตื่นเช้ามาก็ใส่บาตรนะคะ นี่เห็นไหม นั่งรอรับพรทุกวันนะคะ ทุกวัน รับพรด้วยกันทุกวัน สะสมบุญไว้นะลูก มองอะไรลูก นั่นคือบ้านของแม่นงนะคะ หลังใหญ่โตมาก อ้าว แสดงว่าหลวงพ่อไม่มาวันนี้ มีเณรมาบินแทน เณรสี่ เณรจะให้พรเป็นไหมเนี่ย ปั้นดีๆลูก อ้าวหลวงพ่อไปไหนอะ
ติดนิมนต์
โอ้แต่ทุกองค์เลยเหรอ
ใช่
ให้พอหรือเปล่า
อภิวาทนสีลิสสะ นิจจังวุฑฒาปะจายิโนจัตตารโอธัมมาวัฑฒันติอายุวัณโณ สุขัง พะลัง
นี่คือเณรนะคะ เณรมาบวชฤดูร้อนนะคะ เดี๋ยว เณรเดินกลับวัดแล้ว ตอนแรกคิดว่าเณรจะให้พรไม่เป็น ไปป้าเข้าบ้านเลยลูกเร็ว ไปลูก หมาบ้านนู้น เห่าเณร เจ้าของบ้านก็อยู่นะแต่ไม่ไล่ ประจำเลยบ้านนี้ ไปเข้าบ้านเร็วๆเลยเร็วๆ เขาตากไปเลยเข้าบ้าน
ช่วยน้ำมันเด้อ
มาแล้วคนขายมาแล้ว โน่นแม่ใหญ่เอาแตงโมลงมาให้ ไก่ ข้าวปุ้นเดี๋ยวตกน้ำ ปูนโอ้โหเราเนอะลูกเนาะเดี๋ยว จะกินน้ำอ่ะลูกอ่ะ ไปข้าวปั้นขึ้นบ้านลูกเร็วๆข้าวปั้นข้าวเหนียว นี่คือข้าวปุ้น อันนี้ข้าวตาก ขอบคุณนะคะ ขอบคุณที่ดูคลิปนี้จนจบ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีจ้า ไปปุ้นไปเข้าบ้านเลย ไปเร็ว